เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติของน้ำโคลนขี้กันนะคะ น้ำโคลนขี้นี้ตั้งแต่สมัยยุคก่อน เคยมีคนชาวจีนคนหนึ่ง ได้เอาขี้มาผสมกับขี้วัว เอ้ยอย่าขำนี่ เขาก็จะผสมดินนะคะ
อะไร
อ่ะเดี๋ยว
ไหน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 
เดี๋ยวนะ เราจะผสมหินลงไปนะคะ เอา
เราเราก็จะเทน้ำลงไปก่อน
หินหาย
อ่ะ เทไปค่ะ
เอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวฉันคนเองค่ะ คนเอง
ไม่ต้องอ่ะ
แต่ว่าคนเองมา
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะได้อัง
เราดับมาก
อันนี้ยังเบือกนะอันนี้ยัง
เราจะได้
เจ้าก็เปิดสไตล์ไปเล่นทำไมเออเราก็เล่นดีกว่า
เบือก
เออ เป็นเด็กที่แบบว่าขี้เล่นมากๆเลยค่ะ คนนี้นะคะ ฉายาว่าขี้เหม็นหมาเน่าค่ะ <laughs> ส่วนคนที่อยู่บนข้างหลังฉันก็คือน้องตุ้ยตุ๋ย โอ้ย
เอ้ยเรา
โอ้ย ดอกไม้
เรา
คนที่ตัวอ้วนนะคะ เราจะใช้ให้ฉายา อันสมชื่อของเขาก็คือหมูค่ะ โอเค ส่วนฉันนะคะ ชื่อสวัสดีค่ะ เฮ้ย เราก็จะใส่ดอกไม้อันฟูจิลงไปนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเขาชื่อว่าหมาฟูจิ
ฮะ น้อย
เดี๋ยวโทรศัพท์ล้วน
เดี๋ยว นี่คือไม้ไม้อันฟูจิ
อุ้ย
โอ้ย
แล้วใครมีลายเราบ้างอะ
สงสาร
สงสารกันหน่อยได้ไหม
เรามีลาย
มากับกูนะว่ากูไม่จริงๆช่วยดู
อีใส่ดอกไม้ฟูจิ อี
อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่